สวัสดีค่ะทุกคน ห้องหวยแอดน้ำฝนนะคะ ช่อง SASI STYLE CHANNEL นะคะ SASI STYLE CHANNEL นะคะทุกคน หวยยี่กีวันนี้ที่แอดเอามาให้ก็คือ ล่า2ตัวล่างนะคะ ผลแอดนำมาจากห้องรวยวันที่3เดือน8 65นะคะ test ได้ทุกห้องนะทุกคนสูตรนี้ลองเอาไป test ห้องอื่นได้นะคะทุกคนนะ สูตรของแอดที่แอดจะให้ก็คือ หน่วยบนนะคะบวกหน่วยบน บวก1คงที่นะคะทุกคน บวก1คงที่นะคะ ทั้งหมดนะคะมี16รอบนะคะทุกคน16รอบนะคะเราจะเล่นทั้งหมด15รอบเนาะ นี่นะคะ แล้วก็บวก1คงที่นะคะก็คือนำ5บวก5แบบนี้นะคะก็บวก1คงที่นะคะ5บวก5เท่ากับ10บวก1เท่ากับ11เราจะใช้เลขหลังนะคะคือ1นะคะ ใช้6ตัวนะคะทุกคน7ตัวโทษทีค่ะ1 2 3 4 5 6 7แบบนี้นะคะแล้วก็ กดเบิ้ลนะคะทุกคนกดเบิ้ลนะคะกดเลขเบิ้ลด้วยนะคะในรอบที่35ผลออก80855นะคะ2ตัวล่างนะคะกดกลับเลขด้วยนะคะทุกคนกด2ตัวล่างแล้วกดกลับเลขแล้วใส่ตัวนี้นะคะแล้วก็เบิ้ลนะคะเบิ้ลก็คือเราก็จะไปกด1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 7 7แบบนี้นะคะใครจะเล่นเบิ้ลก็กดแบบนี้ใครไม่เล่นก็ตัดเบิ้ลทิ้งเลยนะคะแต่แอดแนะนำให้เล่นเบิ้ลนะคะกันไว้ได้น้อยดีกว่าไม่ได้นะคะทุกคน ในรอบที่35ผลออก80855เป็นเลขเบิ้ลเห็นไหมคะทุกคน55เนี่ยเบิ้ลก็เข้าเบิ้ลนะคะทุกคนนี่ ในรอบถัดไปนะคะ ก็นำ8บวก8นะคะแล้วก็บวก1คงที่8บวก8เท่ากับ16 16บวก1เท่ากับ17ใช้แค่7นะคะ7 8 9 0 1 2 3กดเบิ้ลนะคะ ในรอบที่36ผลออก3 7 4 0 9 0 9นะคะนี่นะคะ0แล้วก็9รอบนี้ก็เข้านะคะในรอบถัดไปค่ะทำเหมือนเดิมค่ะ4บวก4นะคะแล้วก็บวก1คงที่4บวก4เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9นะคะใช้9ตั้ง9 0 1 2 3 4 5กดเบิ้ลนะคะในรอบที่37นะคะผลออก2 6 8 1 9 1 9นะคะนี่เลข1แล้วก็เลข9นะคะรอบนี้ก็เข้านะคะในรอบถัดไปค่ะ8บวก8แล้วก็บวก1 8บวก8เท่ากับ16บวก1เท่ากับ17นะคะใช้7ตั้งนะคะ7 8 9 0 1 2 3กดเบิ้ลนะคะใช้เลข7ตัวนะคะในรอบที่38นะคะ ในรอบที่38ผลออก9 2 6 2 2 2 2เบิ้ลนะคะนี่นะคะเข้าเบิ้ลนะคะทุกคนนี่ เข้าเบิ้ล2นะคะอ่ะต่อไปค่ะ6บวก6นะคะแล้วก็บวก1คงที่6บวก6เท่ากับ12บวก1เท่ากับ13ใช้เลขด้านหลังนะคะคือเลข3 4 5 6 7 8 9กดเลขเบิ้ลนะคะในรอบที่39นะคะผลออก7 7 9 4 6 4 6แบบนี้นะคะรอบนี้ก็เข้านะคะในรอบต่อไปค่ะคือ9บวก9 9บวก9เท่ากับ18 18บวก1เท่ากับ19 19ก็คือนำ9มา0 1 2 3 4แล้วก็5กดเบิ้ลนะคะในรอบที่40ผลออก6 5 0 2 2เบิ้ล2นะคะ เลขเบิ้ล2นะคะเลขก็เข้านะคะในรอบถัดไปค่ะ0บวก0นะคะได้0บวก1คงที่เท่ากับ1นะคะนำ1มาตั้งนะคะนับเพิ่มค่ะ นี่ แล้วกดเลขเบิ้ลนะคะในรอบที่41นะคะผลออก7 9 7 5 1 5 1เข้านะคะทุกคน ในรอบถัดไปค่ะในรอบต่อไปเลยนะคะ ก็นำ7บวก7เท่ากับ14นะคะบวก1คงที่เท่ากับ15นะคะก็นำ5มาตั้ง5 6 7 8 9 0 1กดเบิ้ลนะคะในรอบที่42ผลออก8 9 2 6 5 6 5นี่นะคะเข้านะคะทุกคนในรอบถัดไปค่ะ2บวก2 2บวก2แล้วก็บวก1คงที่แบบนี้นะคะ2บวก2เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5นะคะแล้วก็นำ5มาตั้งแล้วก็นับเพิ่มนะคะ7ตัวนะคะทุกคนนี่เป็นเลขชุดเดิมเราอย่าลืมกดเลขเบิ้ลด้วยนะคะในรอบที่43ค่ะทุกคนเรานำ ที่เราหาได้มาแข่งในรอบที่43นะคะ43ผลออก8 3 5 1 9ที่เราต้องการคือ19นะคะเลขล่าง19นะคะเข้านะคะรอบนี้ในรอบถัดไปค่ะแล้วก็ทำเหมือนเดิมโดยนำหน่วยบนบวกกับตัวมันเองนะคะหน่วยบนก็คือเลข5บวกกับหน่วยบนเหมือนเดิมนะคะแล้วก็บวกเลข1ซึ่งเป็นเลขคงที่อย่าลืมนะคะ5บวก5เท่ากับ10 10บวก1เท่ากับ11นะคะเราได้2ตัวเราจะใช้เลขหลังเท่านั้นนะคะก็คือนับเพิ่มเลยค่ะได้ปุ๊บ ตัวตั้งแล้วก็นับเพิ่มเลยค่ะ กดเบิ้ลนะคะในรอบที่44ผลออก7 1 9 2 1 7 1 9 2 1เลข2แล้วก็เลข1นี่นะคะเข้านะคะทุกคนในรอบถัดไปค่ะคือ9แล้วก็บวก9 9บวก9เท่ากับ18 18บวก1เท่ากับ19ถูกไหมคะได้เลข9แล้วก็นำมาตั้งเลยค่ะนับเพิ่มค่ะ0 1 2 3 4 5แบบนี้นะคะได้7ตัวกดเลขเบิ้ลนะคะในรอบที่45ผลออก7 2 7 2 1 2 1นะคะ2 1มีนะคะเราก็เข้าอีกนะคะยังไม่หลุดนะคะสูตรนี้ในรอบถัดไปค่ะ นำ7บวกกับ7นะคะรอบด้านบนนะคะเพื่อจะมาหารอบถัดไปนะคะ7บวก7เท่ากับ14 14บวก1เท่ากับ15นะคะเราได้เลข5แล้วก็นำมาตั้งนับเพิ่มให้ได้7ตัวนะคะ แบบนี้กดเลขเบิ้ลไว้ค่ะในรอบที่46นะคะผลออก39327นะคะ39327นะคะทุกคน27รอบนี้หลุดนะคะทุกคนไม่มีเลข2นะคะมีแต่เลข7เนาะในรอบถัดไปค่ะก็คือนำ3บวกกับ3 3บวก3เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7นะคะได้7นำ7ตั้งนะคะ8 9 0 1 2 3กดเบิ้ลนะคะในรอบที่47นะคะผลออก8 0 8 4 1 7นะคะเลข1แล้วก็เลข7เข้านะคะทุกคนในรอบถัดไปค่ะคือนำ4บวก4นะคะ4บวก4เท่ากับ8 8บวก1คงที่ก็ได้9นะคะแล้วก็นำมา9มาตั้งนะคะทุกคน9มาตั้งแล้วก็นับเพิ่มนะคะ0ลมแรงนิดนึงนะคะ0ตั้งนิดนึงนะคะ0 1 2 3 4 5กดเลขเบิ้ลนะคะในรอบที่48ผลออก5 2 7 3 2 3 2นี่นะคะเลข3แล้วก็เลข2รอบนี้ก็เข้านะคะในรอบถัดไปค่ะ ในรอบถัดไปนะคะก็นำ7นะคะบวก7 7บวก7เท่ากับ14 14บวก1เท่ากับ15นะคะเราใช้5ตั้งนะคะ5นับเพิ่มค่ะ6 7 8 9 0 1แบบนี้นะคะแล้วก็กดเลขเบิ้ลแบบนี้นะคะทุกคน ในรอบที่49ผลออก9 5 3 5 6นะคะ5แล้วก็6แบบนี้นะคะเข้านะคะก็หลุดไป1รอบนะคะเรามีทั้งหมดนะคะ16รอบเราเล่น15รอบหลุดไป1รอบแสดงว่าเราเข้าทั้งหมด14รอบนะคะสูตรนี้นะคะทุกคน ลอง test ห้องอื่นดูได้นะคะต้อง test ก่อนเล่นทุกครั้งนะคะทุกคนแอดก็ฝากสูตรนี้ไว้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแอดไว้นะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดนะคะขอบคุณค่ะ